สวัสดีค่ะ กงสุล แอล เอ พบชุมชนไทย คลิปนี้เราจะพามาชมหนังสือสอนภาษาไทยสำหรับเยาวชนที่เกิดและเติบโตในต่างประเทศ ในรูปแบบของ E-Books จัดทำโดยสถานกงสุลใหญ่ณนครลอสแอนเจลิสค่ะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าหนังสือชุดนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร เดี๋ยวเราไปฟังท่านกงสุลใหญ่พูดถึงที่มาของการจัดทำหนังสือชุดนี้กันค่ะ
หลายท่านคงจำกันได้นะครับว่าเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางสถานกงสุลใหญ่เนี่ยได้จัดการอบรมครูอาสาแบบออนไลน์ขึ้นนะครับ ในช่วงนั้นเนี่ยมีปัญหาเรื่องการระบาดของโควิดอย่างมากนะครับ เราจำเป็นต้องอบรมแบบออนไลน์ นะฮะ ซึ่งการอบรมในครั้งนั้นเนี่ยได้รับความอนุเคราะห์อย่างดียิ่งนะครับ จากท่านอาจารย์สาลีศิลปสธรรม ท่านเป็นครูแห่งชาติในสาขาการสอนภาษาอังกฤษนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และเป็นผู้ที่คิดค้นนะครับ ตำราชุดสวัสดี ซึ่งใช้ในการสอนภาษาไทยให้กับเด็กไทยในต่างประเทศ และได้ใช้อย่างกว้างขวางและประสบความสำเร็จในยุโรปมาแล้วครับ ปัญหาหนึ่งที่เราพบในการอบรมครั้งนั้นเนี่ยนะครับ ก็คือว่า ทางสหรัฐเนี่ยเรายังขาดตำราเรียนนะครับ ที่ใช้สำหรับเด็กที่เติบโตในต่างประเทศ ในขณะเดียวกันอีกปัญหาหนึ่งที่เราพบเนี่ยก็คือว่าการส่งจัดส่งหนังสือต่างๆเนี่ยมาในต่างประเทศมีค่าใช้จ่ายสูงมาก นะครับ จะทำอย่างไรให้เด็กๆไทยที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ยสามารถมีตำราเรียนภาษาไทยได้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องรับหนังสือมาทางไปรษณีย์นะครับ อันนี้ก็เป็นที่มาของโครงการจัดทำหนังสือชุดสวัสดีนะครับ ขึ้นมาเพื่อสำหรับเด็กไทยที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศในลักษณะ E-Book นะครับ ซึ่งน้องๆ หนูๆ คุณครูอาสาเนี่ยสามารถที่จะดาวน์โหลดไปใช้ในการเรียนการสอนได้เลย โดยไม่จำเป็นต้องอาศัยการจัดส่ง นะครับ สามารถใช้ได้ทุกพื้นที่ ทุกเวลานะครับ ประหยัดกระดาษ ด้วยนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทั้งคุณครูอาสา แล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะครับ แล้วเด็กๆเนี่ยจะได้ใช้ประโยชน์จากหนังสือชุดนี้อย่างเต็มที่ และขอให้สนุกสนานกับการเรียนรู้จาก E-Book ชุดนี้ครับ
หนังสือสีสันสดใสและใช้งานง่ายแบบนี้ น่าจะเป็นที่สนใจของน้องๆหนูๆนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังท่านอาจารย์สาลีศิลปสธรรม พูดถึงหนังสือเล่มนี้กันค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสาลีศิลปสธรรมนะคะ ซึ่งเป็นผู้เขียนหลักสูตรภาษาไทยพื้นฐานสำหรับคนไทยในต่างแดนนะคะ แล้วก็เป็นผู้ที่ เขียนหนังสือชุดสวัสดีซึ่งมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบแปด เล่มนะคะ หนังสือชุดสวัสดีทั้งหมดทั้ง สิบแปด เล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือลักษณะของอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า E-Book นะคะ เพื่อให้ทางโรงเรียนต่างๆใน สหรัฐอเมริกาเนี่ยนำไปใช้ได้อย่างทั่วถึงนะคะ ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าหนังสือชุดสวัสดีซึ่งเป็นในลักษณะของ E-Book ชุดนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ต่อครูอาสา ผู้ปกครองและก็ผู้สนใจนำไปประยุกต์ใช้เพื่อให้การเรียนการสอนภาษาและวัฒนธรรมไทยนะคะ ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็เป็นแนวทางเดียวกัน และก็มีมาตรฐานยิ่งขึ้นนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ฟังแล้วน่าสนใจมากเลยใช่ไหมคะ ทุกท่านสามารถเข้าไปดาวน์โหลด หรือว่าใช้หนังสือแบบ E-Book ได้ที่เว็บไซต์สถานกงสุลใหญ่ณนครลอสแอนเจลิสค่ะ หนังสือมีทั้งหมด สิบแปด เล่ม แบ่งเป็นระดับที่ หนึ่ง ถึงระดับที่ หก และแต่ละระดับก็จะมีหนังสือ สาม เล่มนะคะ ก็คือแบบเรียน แบบฝึกหัด และแบบฝึกหัดเสริมค่ะ และนี่ก็เป็นกิจกรรมด้านชุมชนของสถานกงสุลใหญ่ค่ะ กิจกรรมชุมชนมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนไทย ซึ่งถือเป็นภารกิจหลักที่สำคัญประการหนึ่งของสถานกงสุลใหญ่ณนครลอสแอนเจลิสนะคะ นอกจากการทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็งด้านการดำรงชีวิตและด้านเศรษฐกิจแล้ว เราเชื่อว่าการส่งเสริมคุณค่าและเอกลักษณ์ความเป็นไทย เป็นสิ่งที่สามารถสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น และจะช่วยสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนไทยได้อย่างยั่งยืน และกลุ่มคนที่จะเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนเอกลักษณ์ และสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนไทยได้ในอนาคต ก็คือเด็กและเยาวชนรุ่นใหม่ค่ะ พบกับกงสุล แอล เอ พบชุมชนไทยได้ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ